สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ ขูดหวยอเมริกานะคะ หวยขูดอเมริกา <laughs> พูดผิดอีกแล้ว วันนี้นะคะเรามี ใบละสองดอลลาร์นะคะสองใบ อันนี้เป็นช่วง ฮาโลวีน มาเลดค่ะฮาโลวีนมาเลด โอเคเรามาเริ่มดูกันเลยนะ กติกาเขามีว่า win up ten time ก็คือมีกี่ช่องเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วให้เราดูตรงไหนวะ อ้าวโบนัสอยู่ตรงไหนเนี่ย อ้าวหาไม่เจอ เดี๋ยวใครช่วยหา กติกาก็คือว่า ถุงเงินสองอัน ไพ่โชว์อ๋อ จะได้ถ้าถุงเงิน จะได้ที่โชว์ แต่ถ้าได้เป็นรูปหัวกะโหลกนี่ ก็จะ win five time อ๋อ นี่ ก็จะได้ double เลยนะคะ คูณห้าเข้าไปเลยจากราคา แล้วถ้าเป็น pumpkin นี่นะคะ ก็จะได้ ten time อู้ คูณสิบ อ๋อ อันนี้เราต้องดูถ้าได้ถุงสองอัน เราก็จะได้ ตามตามจำนวนเงินข้างล่างที่โชว์ แต่ถ้าได้เป็นกะโหลก เราก็จะได้คูณห้า เข้าไป ถ้าได้เป็น pumpkin ได้คูณสิบ เพราะฉะนั้นเรามาลุ้น pumpkin กันดีกว่า เอาละ ไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ยข้างบน เผื่อพลาดอะไรไป โอเค เริ่มกันเลยนะคะ pumpkin เนาะ ฟักทอง ฟักทอง ฟักทองไหม เฮ้ย เอ้ย ฟักทองอยู่ไหน มันเป็นสองอ่ะ เฮ้ย ไหนดูอันนี้ซิว่า เขาให้เงินมาเท่าไหร่มั่ง สองร้อยห้าสิบ ฟักทอง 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 เจ็ดหรอ โอ้โห ไม่ให้เยอะจังอะเจ็ดเนี่ย ตั้งสองหมื่น สิบเก้า เนี่ย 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 ทีอันเนี้ยนี่สองหมื่น มีตั้งสองอัน ทีคลิปที่แล้วว่า โอ้โห ให้สองหมื่นมาอันเดียว ฟักทอง ฟักทองไหม ยี่สิบห้า ได้ห้าดอลลาร์ อืม ไม่ใช่นะ เราไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราเข้าใจอะไรผิดป่ะ ทำไมมันขึ้นมาแต่ตัวเลขเนี่ย ยี่สิบสาม ห้าร้อย สามสิบ สามสิบได้เท่าไหร่เอ่ย เขาให้มายี่สิบนะคะ ฟักทอง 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 ไม่ฟักแล้ว เท่าไหร่ ให้มาสองพันห้า โหคิดดูสิ ถ้าคูณสิบเข้าไปก็เป็นสองหมื่นห้าใช่ป่ะ ถ้าคูณห้าเข้าไปเป็นเท่าไหร่เนี่ย สองหมื่นห้า เป็นเท่าไหร่ จำไม่ได้ หมื่น หมื่นเจ็ดหรอ ฟักทอง โอ้ย เก้า เก้าให้มาเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ สิบเจ็ด ให้มาเท่าไหร่ เฮ้ย จะได้อะไรกับเขาไหมเนี่ย รอบเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้อ่ะ ใบนี้สรุปฟาวนะคะ ไม่ได้เลย อ่า ทิ้งไป มาใบที่สอง จะได้อะไรกับเขาไหมเนี่ย คลิปนี้ เฮ้ย เฮ้ย ยี่สิบแปด ไหน ยี่สิบแปดให้มาเท่าไหร่ เอ๊ะ อืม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  สิบเจ็ดอ่ะ ยี่สิบสาม เฮ้ย ทำไม สาม ทำไมมีแต่ตัวเลขอ่ะ มีถุงเงินบ้างสิ มีฟักทอง มีถุงเงิน มีหัวกะโหลกบ้างสิ อ่ะ อยู่ไหนฟักทอง ฟักทอง ฟักทอง ฟักทองจ๋า ฟักทอง ฟักทองจ๋า ไม่มีเลยอ่ะ ยี่สิบโหอันสุดท้าย จะได้กับเขาไหมเนี่ย ฟักทอง ฟักทอง สิบห้า อือ สรุปไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ดูข้างล่างสิ อันนี้ได้ห้าร้อย อันนี้ได้สองพันห้า อันนี้ได้ห้า ห้าดอลลาร์นะคะ เป็นจำนวนเงินนะ ถ้าวินจะได้ อันนี้ได้สองร้อยห้าสิบ อันเนี้ยสองหมื่น สองหมื่น เห็นไหมคะ เห็นไหม อันนี้ได้ห้าสิบ นี่ได้ยี่สิบ นี่ได้หนึ่งร้อย อันนี้ได้สองร้อยห้าสิบ นี่เขาให้มาสี่สิบ นี่ สรุปขูดครบสองใบแล้ว คลิปนี้ไม่ได้อะไรเลย ดูดิ ไม่ได้เลย โอเค ขูดสนุกสนุกแล้วกันเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียส ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม follow ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไม่ได้เลยอ่ะ